กามเทพออนไลน์ครับ
ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งเนาะเป็นยังไงบ้าง
ครับก็สนุกมากครับผมว่าเป็นการทำงานที่สนุกแล้วก็
อืม
อยากไปถ่ายอะไรเงี้ย มันบทด้วยแล้วก็ด้วย
ใช่
ความที่เราเองก็สนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เล่นมันก็สนุกดี
เริ่มถ่ายไปได้เยอะหรือยังคะ
อืมก็ประมาณ 10% ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ คือตอนนี้บทยังมาไม่ครบนะคะ เราก็ถ่ายตามบทเนาะแต่ว่าบทเท่าที่ได้รับก็สนุกมากๆค่ะ
เจาะถ่าย
ถือว่าคุ้มค่ากับการแฟนๆที่รอคอยมาถึง2ปีอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ได้ร่วมงานกันมานานมากตั้งแต่จบดาวเคียงเดือนไป
ครับ
มีความกุ๊กกิ๊กกันยังไงบ้างคะในบท
จริงๆเราค่อนข้างที่จะเป็นแบบคู่กัดกันจะได้เห็น
อืม
การที่เราไล่เถียงกัน ไล่แกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ่ายไปบ้างนะครับถ่ายไป นิดหน่อยแล้วเนาะ
ใช่
ก็ถ่ายตามบทที่มาครับ
แต่ก็ต้องมีกุ๊กกิ๊กกันด้วยใช่ไหมในเรื่อง
มีฮะมี
มีค่ะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะแบบเป็นเริ่มต้นนะคะ
เป็นเริ่มต้นก็
ใช่ก็จะต้องเป็นคู่กัดกันก่อนอะไรเงี้ย
เถียงกันไปก่อนฮะ
แกล้งกันนอกบทไหมเอ่ย
โหเยอะมาก
มีแบบเตะหน้าแข้งกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสนุกดีค่ะ เพราะว่าอย่างเรื่องนี้เนี่ยก็จะแตกต่างจากเรื่องที่แล้วที่เราเคยร่วมงานกันมา เรื่องนี้มันก็จะมีทั้งแบบ
ฮะ
comedy ด้วย มีแบบบู๊ของเคนด้วย เพราะเขาก็เป็นทนายอะไรเงี้ย เรื่องราวค่อนข้างจะลึกลับซับซ้อนนิดนึง
ใช่เลย
อย่างตอนนี้ที่ไปถ่าย อย่างตอนนี้ที่ไปถ่ายยังเป็นฉากกัดๆกันอยู่แต่ว่านอกจอดูเห็นมีความกุ๊กกิ๊กอะไรกันน่าดูเลย
ฮะ
อืม
หลายคนก็จับตา
<chuckles>
คือความจริงแล้วอ่ะตามบทมันไม่ใช่แบบว่าเราจะกัดกันอย่างเดียวนะคะ
มี ภาพอะไรอย่าง
มันมีแบบ มันมี moment คำพูด คือด้วยตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นทนายอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบบางทีถึงเนื้อถึงตัวอะไรเงี้ยค่ะ
แต่หมายถึงว่า
กุ๊กกิ๊กกันนอก
นอกจอ
นอกจอ
อ
คือเราก็แบบสนิทกันระดับหนึ่งค่ะ
ืม
ก็เล่นได้ก็ถือว่าเป็นแบบเพื่อนผู้ชายที่สนิทเนาะ
อืม
มีข่าวว่าไปกินข้าวด้วยกันมาค่ะ
ค่ะ
ครับ ก็มีไปกินกันบ้างครับผมแบบ
ใช่
บางทีก็ไปนัดรวมเพื่อน
ข้าวกินข้าวกินข้าว
กินข้าวกินข้าว กินข้าวกินข้าว
ไปกันสองคนหรือไปกันแบบยังไงคะ
มีเพื่อนไปด้วยครับ
มีเพื่อนไปด้วยค่ะ
เพราะว่าเราเองก็เป็นเพื่อนที่มีรู้จักกันมานานนะฮะแล้วก็มีเพื่อนกลุ่มเดียวกันหลายคนมากๆอะไรเงี้ย
เออ ใช
การเจอกันก็ป่กติครับ
จริงๆเราไปไหนมันไปกินอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันบ่อยไหมไปกินข้าวอย่างเงี้ยด้วยกันบ่อยไหม
<chuckles> กินข้าวครับ
ตามโอกาสมากกว่าค่ะอย่างล่าสุดเนี่ยก็คือไปไหว้ผู้ใหญ่รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะพอเสร็จงานก็ไปกินข้าวกันเจอกันตามปกติเพราะว่าอย่างวันตอนนี้ช่วง7วันเลยต่างคนก็ต่างทำงานมีโอกาสเจอกันคือแค่แบบตอนเข้ากองอะไรเงี้ยพอเคนก็ไปนาคีแบบ
อืม อืม อืม
ยาวตาลก็อยู่แบบตะวันยอแสงสระบุรีอะไรเงี้ยค่ะ
รัว
มีข่าวว่าแบบ กันใส่เสื้อคู่กันไปเจอกันอะไรแบบนี้ด้วย
เออมีเสื้อคู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเสื้อจากเกาหลีใช่ไหมฮะ
อ๋อเสื้อจากเกาหลี
เออมัน
ก็มันเป็นเสื้อที่เราไปเที่ยวเกาหลีค่ะ ก็ไปเที่ยวกับผู้ใหญ่เนี่ยแหละค่ะ
ใช่
แล้วก็พอดีว่าเดินไปเที่ยวกันก็เจอเสื้อสวยอะไรเงี้ย ก็อยากได้ค่ะ
อืมเสื้อ
คนใส่เสื้อคู่กัน
ครับ
<chuckles> ตั้งใจ
ฮะ
เป๊ะเลยหรือว่า ซื้อให้กันหรือว่าตั้งใจซื้อพร้อมกันเลยเลย
ซื้อ ซื้อพร้อมกันครับซื้อพร้อมกัน
ซื้อพร้อมกันเพราะว่าแบบชอบเหมือนกันแล้วแบบนอกเหนือจากนั้นมันก็ไม่มีลายอันไหนที่แบบ
ไม่คือลายนี้ มันสวยที่สุดในร้านแล้วก็ใหม่ที่สุดในร้าน
ใหม่เออสวยที่สุดแล้วก็ใหม่ที่สุด
แต่คน
อืม
ใช่
จะมองว่าคนใส่เสื้อคู่มันต้องเป็นคู่รักนะไม่ก็ครอบครัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้โห
นะก็เป็นคู่จิ้นกันก็ได้ไงนะ
ก็ อื
เป็นคู่จิ้นเรา
ม
ได้
ลุ้นขึ้นไหมอะ
ครับ
ค่ะ
ลุ้นขึ้นไหมเอ่ย
โอ้ยตอนนี้เป็นเพื่อนกันค่ะ <chuckles> เพราะว่าเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว
ก็เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ ไม่เคยสัมภาษณ์คู่กันนะ
<chuckles>
ในอนาคตมีโอกาสจะพัฒนาไหมครับ
<laughs> ผมก็เป็นเพื่อนๆทำงานแบบนี้ก็โอเคฮะก็เป็นแบบนี้ไปก่อน
เป็นเพื่อนกัน ใช่เพราะว่าอยู่กลุ่มเดียวกันมาตั้งนานแล้วค่ะ เพราะว่ารู้จักกันมาตั้งนานแล้ว เพียงแต่ว่าช่วงนี้มีคนจับตามอง เพราะว่าเรากลับมาแบบถ่ายรูปด้วยกันเยอะขึ้น
อืม
มาเจอกันเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้มากกว่า
ครับ
ใหม่มีถามหรือเปล่าเนี่ยมี
ไม่ถามค่ะ คนถามเยอะมาก แต่ว่าตัวเขาเองก็ไม่มีถามแล้ว เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้มานานแล้วค่ะ หลายๆคนอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นรูปคู่เรา แต่ว่าเราเพิ่งกลับมาทำงานร่วมกันอย่างนี้มากกว่า
แสดงว่าเขาไว้ใจเราหรือว่าอะไรไงฮะ
มันตามว่าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่เคยแบบก้าวก่ายเรื่องงานของกันและกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เคนมีหวั่นว่า
ครับ
คนสนิทของเขาจะเข้าใจผิดอะไร
<chuckles>
ก็ ไม่ฮะเพราะว่าก็ไม่เคยเห็นได้แบบมายุ่งในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่
มีไหมของเรา
ของเราไม่มีเลยครับ <laughs> ยังไม่มีใครไม่มีใครฮะ
นะ <laughs> โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ